บัวลีเหล่าบุตรศรี เจ็ดสิบสี่ หมู่ห้า บ้านห้วยงูเหลือม ตำบลนาหว้า อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ เบอร์หนูก็ศูนย์แปดห้า เจ็ดเจ็ดสองห้าเก้าแปดนั่นล่ะค่ะ หนูเป็นมะเร็ง มะเร็งเม็ดเลือดขาว กินไขกระดูก แล้วก็หมอเขาก็ฉีดยาสกัดซื่อๆ เขาก็บ่ทันได้ บ่ทันได้คีโม บ่ทันได้เฮ็ดอิหยังนั่นน่ะค่ะ
อ๋อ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 
ตอนนี้น่ะหนูยังย่างบ่ได้อยู่ เพราะมันเจ็บนั่นน่ะค่ะ มันยังเอาลงบ่ทัน เอาลงพื้นบ่ทันได้ได้หั้นนะ
เออ
ก็เลยได้แต่นอน
หลังจากที่ดื่มแล้วมีอาการเป็นแนวใด แม่อมได้โทรสอบถามเพิ่น ฟังนำกันครับ สวัสดีครับโอมเด้อ
อ๋ออ๋ออ๋อค่ะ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 
กินน้ำแมกเนติกของไทเฮาเปลี่ยนแปลงแนวใดแหน่แม่ลี่
หนูไปตรวจไตอันเดือนว่างหันนี่ไตขึ้นร้อยเปอร์เซ็นต์เลยพ่อ
ไตลูกนั่นมันจากพังๆนั่นว่าร้อยเปอร์เซ็นต์เลยดีร้อยเปอร์เซ็นต์เลยว่าซั่นหมอว่า
อาการอย่างอื่นเด้ของเจ้าหั่น
อาการอย่างอื่นดีดีขึ้นเบิดปอดอันค่าเลือดก็ขึ้นเลือดขึ้นสามสิบเอ็ดจากที่เลือดบ่ดีน่ะ
เออ อาการปวดขาเนสันเป็นจั่งใดมันไข้ขึ้นอยู่บ่
มันมันมันบ่ปวด แต่ว่ามันบ่หายแต่มันมันมันบ่ปวด
โอ้เออดีใจนำเนาะยังบ่ทันได้ฮอดเดือนอยู่เดี๋ยวก็ดีขึ้นดอก
แม่นแม่นค่ะแต่ว่าหนูก็หัดย่างแล้วช่วยตัวเองได้เบิดทุกอย่างแล้ว
มื้อนี้วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดผมอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญอยู่กับแมรี่ผู้ป่วยนับว่าเป็นความภาคภูมิใจอีกอย่างหนึ่งที่น้ำแมกเนติกของเฮามีส่วนส่งเสริมและก็ช่วยเหลือให้ชีวิตของแมรี่เปลี่ยนแปลงมาถึงกับทุกมื้อนี้หลังจากที่ดื่มมาแล้วเป็นเวลาหลายเดือนพอสมควรนะครับก็ขอบคุณหลายๆจากที่นอน
นอนติดเตียง
ติดเตียงอยู่จักเดือนแม่
สามเดือนค่ะ
สามเดือน
จ้ะ
เดี๋ยวนี้ย่างได้เห็นเห็นลงรถมากก็ดีใจขอบคุณแมรี่หลายๆเด้อครับ
จ้าคือกันค่ะคุณพ่อ
ครับครับ
ค่ะ